โอเคนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ GPS Trend Line นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการเทรดของผมนะครับ ผมจะปั้นพอร์ตนะครับจาก 15 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ปั้นไป จนถึง 30 นะครับ ก็ ต้องใช้เวลานะครับ การเทรดของผมนะครับ ก็จะค่อยๆเทรดไปนะครับ ก็จะไม่รีบเท่าไหร่นะครับ ก็จะเข้าออเดอร์ตามที่ผมสอนไปนะครับว่า จังหวะ break out นะครับ แล้วก็ ชนเส้น trend line นะครับ เทคนิคของผมก็จะ ดู แท่งเทียนนะครับ ก่อนหน้าว่า เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูว่าแรงมันเนี่ย สามารถจะ break out ได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตรงนี้ก็รอดูนะครับว่ามันปิดยังไงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับไม่เบรกแนวนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยมันดีดขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ คือผมก็กดไม่ทันนะครับ แบบนี้ ทางที่ดีนะครับ ผมก็จะรอให้มันมาถึงโซนที่ผมต้องการให้มันมานะครับ โซนการซื้อของผมเนี่ยก็อยู่ตรงแนวรับแนวต้านนะครับ เป็นโซนที่ปลอดภัยนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ตรงนี้นะครับ breakout จริงๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ แต่ก็ ออเดอร์นี้นะครับค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดูนะครับว่าเทรนก่อนหน้าเนี่ยเป็นเทรนอะไรนะครับ แต่ว่ามันอาจจะกลับตัวลงนะครับ เพราะว่ามันทำ high ที่ต่ำลงนะครับ แต่ว่าเทรนหลักยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ต้องเบิ้ลไม้นะครับออเดอร์แรกนี่ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผม รีบกดไปหน่อยนะครับ แต่ก็แก้ไม้นะครับ ด้วยวิธีการเบิ้ลไม้ข้างบนนะครับ แต่ก็ชนะไม้หนึ่งครับ ก็ เสียไปนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หาออเดอร์ต่อไปนะครับ เพื่อแก้ไม้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ต้องหากราฟไปเรื่อยๆนะครับ การที่เราจะเทรดเนี่ย เราควรจะหาคู่เงินนะครับ แล้วก็ ตีเส้น trend line นะครับ แล้วก็ดูแนวรับแนวต้านไว้นะครับ เผื่อแบบเราเปิดมานะครับ เจอมันพอดีนะครับ ก็อาจจะชนเส้น trend line นะครับ เราก็อาจจะกด ตามเส้น trend line ไปนะครับ หรือว่าถ้ามัน break out นะครับ ก็ ปล่อยให้มัน break ไปก่อนนะครับ แล้วก็หาแนวรับแนวต้านนะครับ เพื่อกดต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันอาจจะมา test แล้วก็ ตรงนี้นะครับมันทำ high ต่ำลงนะครับ แต่ผมก็ยังลังเลอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังมีปลายไส้อยู่นะครับ ข้างล่าง ตรงแท่งสีแดงนะครับ โอเค ก็หากราฟไปเรื่อยๆนะครับ การเทรดเนี่ยเราต้องวิเคราะห์หลายๆอย่างนะครับ คือการดูเทรนนะครับ แล้วก็ดูแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้มาชนเส้น trend line ของผมนะครับ แต่ผมจะไม่กดนะครับ เมื่อเวลามันหมดเวลาซื้อนะครับ เพราะว่าถ้า มันตอนช่วง 30 นะครับ มันขึ้นแท่งใหม่ใช่ไหมครับ แต่ ถ้าสมมติว่า 29 28 เนี่ย ผมก็จะใช้เวลาแค่ 30 วิในการตัดสินใจนะครับ ถ้าผมซื้อไม่ทันนะครับ ผมก็จะไม่ซื้อนะครับ แล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโซนราคาที่ผมต้องการครับ ผมก็จะไม่กดนะครับ ผมก็จะเล่นแบบ safe ไว้นะครับ เพราะว่าผมนะครับมีเงินลงทุนนะครับ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ สังเกตดูนะครับ แต่ออกไม้นะครับที่ 20% ของพอร์ตนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเวลาแพ้มาเนี่ย มันก็จะเสียเยอะนะครับ การบริหารเงินนะครับเป็น สิ่งสำคัญนะครับในการเทรดนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีเงินเยอะเนี่ย แต่เราบริหารเงินไม่เป็นเนี่ย หรือว่าใช้อารมณ์บริหารนะครับ ก็อาจจะทำให้เรานะครับ อยู่ในตลาดไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่ากราฟเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็ปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็อย่าไปเสียดายมันนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันมีให้เราเล่นได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็หากราฟ ที่เรา มั่นใจนะครับในการเข้านะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ผมรอจังหวะ break out นะครับ จะกดแบบ rejection แต่ก็ ดูนะครับว่ามันติดเส้น trend line เกินไปนะครับ ผมก็เลยไม่กด ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ น่าจะ ยังไม่ break นะครับ แต่ก็มี reject นะครับ แต่ว่ากรอบเนี่ยมันยังไม่ break out นะครับ ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันขึ้นไปทดสอบเนี่ย มันอาจจะลงมาจริงๆนะครับ แต่มันโดนเส้นปลายไส้ข้างล่างนะครับ อาจจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ผมก็ยังรอให้มันหลุดก่อนดีกว่านะครับ ค่อยกดนะครับ เพราะว่าจะปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรา มันมีแนวอยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วมันใกล้เกินไปนะครับ ผมก็จะ พยายามจะไม่เล่นนะครับ คือกราฟขึ้นไปปิดจริงๆนะครับ โอเค ผมก็กดตรงนี้นะครับ มัน break out แล้วนะครับ break out ตรงแนวนี้นะครับ ก็ จริงๆเขาก็อยากจะเบิ้ลไม้นะครับ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะครับ โอเค ไม้นี้ก็วินนะครับ ไม้นี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ เพราะว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ ชน break out แนวรับนะครับ ตรงนี้ก็รอนะครับว่า จะเบรกหรือเปล่านะครับ น่าจะเบรกไกลนะครับ อาจจะ ต้องรอลุ้นนะครับว่า จะปิดยังไงนะครับ แท่งนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ โอเค ก็มี reject อยู่นะครับแท่งนี้น่าจะปิดเขียวนะครับ ก็ลุ้นๆไป ก็กดไม่ทันนะครับ ออเดอร์นี้นะครับ SMA 5 ตัดขึ้นนะครับ แต่ว่าชนเส้น trend line นะครับ นะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันชน SMA 5 แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ปิดแดงนะครับ ก็ หากราฟไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่ารีบนะครับเวลาเทรด โอเค ก็ดูไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ กลับมาทดสอบนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นเทรนขาลงนะครับ ก็รอกดนะครับ รอกด ลงตามนะครับ สังเกตดูว่ามันอาจจะกลับเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็ขยับเส้น trend line ตามกราฟนะครับ เพื่อให้ใกล้แนวราคาปัจจุบันมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ บางครั้งนะครับการเทรดนะครับ ถ้าเราใช้เวลานานๆเนี่ย เราอาจจะ พลาดนะครับ เวลาเทรดนานเนี่ย เราอาจจะบางครั้งนะครับ เราอาจจดจ่อเกี่ยวกับอะไรบางอย่างนะครับ จนมากเกินไปนะครับ จนแบบ เราวิเคราะห์พลาดนะครับ ผมก็จะถ้าสมมติว่าผมเปิดกราฟมานะครับ ภายใน 10 นาทีนะครับ แล้วผมไม่เจอออเดอร์นะครับ ผมก็จะไม่เล่นนะครับ ผมก็จะปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมานะครับ ถ้าเจอกราฟที่เราคิดว่ามันวิ่งแบบที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะเล่นนะครับ ดูว่ามันใกล้แนวราคานะครับ ตรงนี้นะครับ ตีแนวรับไว้ รอนะครับ เราก็รออย่างมีเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่ว่ารอแบบโดยที่ไม่รู้ว่าเราจะกดขึ้นหรือกดลงนะครับ ถ้าเรา เทรดแบบนั้นอะรอแบบ เทรดโดยไม่รู้เนี่ยว่าทำไมถึงกดขึ้นทำไมถึงกดลงนะครับ แบบนี้ก็เหมือนเป็นการเล่นการพนันนะครับ ถ้าเรารู้ว่าแล้วเราวิเคราะห์เนี่ย มันก็เป็นการลงทุนนะครับ ถ้าเราได้วิเคราะห์เนี่ย เราใช้ความรู้นะครับในการวิเคราะห์แล้วก็ สร้างกำไรนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับ ผม ตอนแรกนะครับเทรดเก่งมากนะครับ บินแบบติดติดกันเลย แต่ไม่รู้นะครับว่าที่ตัวเองออกไปเนี่ยเพราะอะไรนะครับ แบบนี้ก็น่ากลัวนะครับ คือมันอาจจะเป็นโชคหรือว่าเขาอาจจะฟลุกนะครับ แบบนี้ ถ้าเรารู้ว่าเราออกออเดอร์เนี้ยเพราะมันทะลุแนวต้านหรือว่ามันชนเส้น trend line นะครับ ก็อันนี้นะครับก็ทำจะเวลาเราผิดพลาดมาเนี่ย เราก็จะสามารถหาจุดบกพร่องของเราได้นะครับ ว่า เทคนิคเราเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงนะครับ โอเคหาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ รอดูนะครับ ก็ ตรงนี้นะ เวลาตีเส้นแนวรับแนวต้านครับ ต้องดูตีให้ตีไส้ด้วยนะครับ เวลากราฟบางครั้งเนี่ยมัน มาถึงไส้ปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมี reject นะครับ แล้วก็กลับไปกินออเดอร์ของเรานะครับ ทำให้เราแพ้ได้แบบนี้ บางคนแบบ อ่ะใกล้ละอีก5วิจะปิดนะครับ แต่แบบกราฟเนี่ย ไปชนไส้ก่อนนะครับ แล้วก็ เด้งขึ้นมานะครับ กินออเดอร์เรานะครับทำให้เราแพ้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ถ้ามัน ตรงนี้รอจังหวะ rejection นะครับ แต่แบบมันไม่มา reject นะครับ ตรงนี้นะผมรู้ว่ามันกราฟค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ แต่ผมก็กดไม่ทันนะครับออเดอร์นี้ เพราะว่าตัดสินใจช้าไปหน่อยนะครับ มันไม่ได้อยู่ในโซนที่ผมต้องการนะครับ มันอาจจะปิดแบบ ไม่สูงมากนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ก็ เหมือนจะเป็น sideway นะครับ รูปแบบนี้ก็คล้ายๆกับ Head and Shoulder นะครับ ที่ผมเคยสอนไปนะครับ ตามหลักเทคนิคนะครับ ก็รอเล่นจังหวะ break out นะครับ ถ้าเจอรูปแบบนี้นะครับ ถ้าเจอรูปแบบ Double Top Triple Top หรือว่า รูปแบบการกลับตัวนะครับ ที่ผมได้สอนไปนะครับ ก็เราก็รอเล่นจังหวะ break นะครับ ตรงนี้ครับเสียดายนะครับ กดไม่ทันนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดปลายไส้ทุกคนเห็นไหมครับ ว่าเมื่อกราฟเนี่ยมันขึ้นไปเนี่ย แต่ว่าเมื่อถึงใกล้ถึงปลายไส้เนี่ย มันก็ ทำให้กราฟนะครับ กลับลงมานะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเบรกนะครับ เบรกตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น โอเค กดนะครับ อยู่ในโซนนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ กดอีกไม้หนึ่ง แต่ก็ซื้อไม่ทันนะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะปิดบนแนวนะครับ แบบนี้น่าจะปิดเขียวหรือว่าปิดบนแนวครับ เพราะว่าแท่งก่อนหน้านะครับ เป็นแท่งสีเขียวนะครับ แข็งแรงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ 23 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ดูว่ามัน break out ไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ ตรงนี้อาจจะกลับมานะครับเมื่อกี้ แต่ก็ มีแนวอยู่ข้างล่างนะครับ ทำให้กราฟเนี่ยส่งกราฟขึ้นไปได้นะครับ ตรงจุดนี้ ก็ยังไม่แน่นอนนะ เพราะว่าอยู่ระหว่าง เนื้อเทียนกับปลายไส้นะครับ มันจะเบรกก็ไม่เบรกนะครับ จะกลับก็ แต่ตรงนี้นะครับ ตัด SMA นะครับ ตัด SMA 5 ของผมนะครับ แต่ก็ มันติด ผมเห็นว่ามันมีแนวรับอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ก็ ไม่กล้ากดนะครับ เพราะว่าถ้ากดลงเนี่ยอาจจะติดแนวรับแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนี้ แต่ก็ลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่ก็น่าจะ ครับ เมื่อมันเจอแนวรับเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราได้ออเดอร์ที่มัน ไม่สูงพอนะครับ เราอาจจะแพ้ได้นะครับแบบนี้ แพ้เพราะว่าเราออกออเดอร์ช้านะครับ หรือว่า วิเคราะห์แนวไม่เพียงพอนะครับ เนี่ยครับ มันเบรกมานิดเดียวเอง โอเค ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ มาชนตรงแนวนี้นะครับ ตรงแท่ง hammer 2แท่งนะครับ ที่เป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับ ลงมานะครับ แต่ก็ซื้อไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันหมดเวลาไปก่อน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่รีบ แต่ก็มันก็ปิดแดงนะครับ เมื่อกี้ โอเค แท่งต่อไปนี้ ขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้ ผมขยับเส้น แนวรับแนวต้านขึ้นนะครับ ไป โอเคนะครับ โอเค ได้ราคาที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะอยู่ข้างล่างเลยนะครับ รอดูว่ามันมีแรง reject ขึ้นไหม โอเคครับ มีแรง reject นะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า แต่ออเดอร์นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะโชคดีนะ เพราะว่าผมกดแล้วเนี่ย กราฟมันลงไปพอดีนะครับ ทำให้ผมได้ออเดอร์ที่ข้างล่างสุดเลยนะครับ และอย่างนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ โอเค แท่งนี้ก็ win ไปสวยๆนะครับ ก็ โอเค ตรงจุดนี้นะครับ มันมีแนวอยู่ข้างล่างนะครับ ผมว่ามันน่าจะลงไปแล้วก็ ตรงนี้นะครับ มันลงแบบแรงมากนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่า ผมตีแนวรับแนวต้านไว้ตรงนี้นะครับ 2แท่งนะครับ โอเค กราฟมันขึ้นมาพอดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่ผมต้องการนะครับ แต่ก็ มันลงมานะครับ สังเกตนะครับว่าความชันเนี่ยมันชันขึ้นนะครับ แสดงว่าแรงขาลงเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะชนะได้นะครับ แล้วก็เราได้ออเดอร์ที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ โอเคนะครับ แท่งนี้ก็ win ไปนะครับ ก็จบงานนะครับสำหรับ การปั้นพอร์ตนะครับ จาก 15 ดอลลาร์นะครับ ไป 30 นะครับ ก็ ประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ก็ได้ตามเป้าแล้วก็หยุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ